ท่านผู้ชมครับงานปอยหลวงของทางภาคเหนือเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ของงานวัดมาก วันนี้มีงานฉลองพระธาตุครบ สิบ ปี ชื่อพระธาตุสมปรารถนานะครับ บรรยากาศของการฉลองพระธาตุก็คือนอกจากจะมีการฟ้อนถวายนะครับ ช่างซอต่างๆนะครับ สิ่งถึงซึ่งไม่ควรจะพลาดเลยก็คือโรงทาน วันนี้ผมมาเจอโรงทานที่น่ากินมากนะครับเขาเรียกว่าผัดไทย ไม่ใช่ผัดไทยธรรมดานะ ผัดไทยลีลา ลีลาไม่ได้อยู่ที่ผัดไทย แต่ลีลาอยู่ที่คนผัด โอ้โห โอ้ได้เลยเสียง
อบแห้ง
โอ้
ใช้น้ำใช้น้ำซุปน้ำซอสนะนี่น้ำซุปน้ำซอส
น้ำซุปน้ำซอส
ไม่ได้ใช้น้ำมัน
อ่า
มันสูตรโบราณ
สูตรโบราณ
เป็นธาตุเหล็กเป็นอาหารครบห้าหมู่นะครับแล้วมีธาตุเหล็กเยอะมากทำให้หลังไม่ค่อมนะทานบ่อยๆ <laughs> กระดูกไขสันหลังแข็งแรง เป็นอาหารมงคล
อ่า
เราใช้น้ำน้ำซอสแบบเข้มข้นนะ
อ๋อ
นะฮะ
ทำเอง
ทำเอง
ครับ
ถั่วลิสงคั่วเองอ๋อที่สูตร
อ๋อมีลีลาด้วย มีลีลาด้วย โอ้ได้เลยลีลา
ไข่ไข่จ้า
โอ้
นี่เจ้าภาพใหญ่
ขอบคุณนะคะเจ้าภาพใหญ่
กองกวลิต เรียบร้อยครับเรียบร้อย ทานได้ทานได้ อาหารมงคล ครบห้าหมู่ตอนนี้มันเกินมาแล้วแปดหมู่แล้ว เออ
ไปนักได้จังซอกินเสี่ยง
มีอันนี้ของอันนั่นของ
โอ้จังฟ้อนเพิ่นบอกว่าฟ้อนซอจุจุ ฝากมาเขาเอามาเฮ้อดอก ไม่ได้พูด กองเขาเอามาจูเฮา ฟ้อนจุจุ
เอาคนคนนี้คนนี้จุจุ
ขอบคุณเจ้าคุณ คุณพี่คนงามพี่สาวคนงามขอบคุณเจ้าอันนี้เปิ้ลเขาว่าเป็นการให้กำลังใจกันเนาะเจ้าขอบคุณ พี่จ้างฟ้อนคนงาม
ขอบคุณครับที่ผมมาได้ครับ
อ้าวสิคำของเพลงกระเทยโด
พี่เพิ่งขอครับ
ย้ายไปมาเคยก็หาเพื่อนไหนเป็นว่าถ้ามีผัดไทยกับน้ำเงี้ยวไหนน่ะ โอ้แม่ซื้อที่ผัดไทยจ้ะ แก้น้ำเงี้ยวอยู่แถวเนี้ย
มีว่าแต่มันทั้งนั้นไปนอนโดยบักบามันตกให้มันตกหนักมันแค่มาจากนอน พ่อตายมันหมดมองโก้เจ้าหมายจะนุ่งเลิศมาสยองฉันอ่อย นะ แต่เฮ้ยแต่เฮ้ยแล้วกูกับยุงจะดีไม่ยิงยุงสี่ผู้นี่ยุงแปด แตว แตวไปร้องอีกชา ขอเสียงตบมือหน่อย คนไหนตบมือขอแหงคนสาว
ขอบคุณเจ้า ช่วงนี้เราจะได้พักกินข้าวน้ำกันก่อน
เราได้ต้องคนเพลง
นั่นเลย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกปีเกมเพิ่มเติมมาหน่อยครับคนเพลงเนาะ เราทำเนี่ย ถ้าไม่ต้องห้องกันได้
ขอโมทนากับนางสัง คณะสังฆา เจ้าศรัทธานางสังวานกำใจนะครับ วัดสันต้นไผ่ได้บริจาคสร้างสถานที่สามแสนหนึ่งร้อยบาทขอโมทนาตัวนะครับเด้อ อาจารย์ป้อนตัวแทนนะครับของ บ้านกระหง เป็นการป้อนลาบนะครับ ป้อนคนเดียว เดี๋ยวจะได้มาป้อนลำ หลังจากนั้นของนักเรียนพยามนป้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ป้อนตามโมทนาทั้งศรัทธาทางวัดเทพโพนะครับก็ได้จองมาจากเพื่อนเพื่อนแม่ค้า ทุกคนนะครับได้ร่วมเดินทางมาเที่ยวพระธาตุดอยพะวงนะครับในวันนี้ ช่วงแรงๆนี้ครับพอดีเลยนะครับอากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะขอโมทนา